เคยมีคนรอดจากอุบัติเหตุทั้งที่รถพังยับแต่ร่างไม่เป็นอะไรเลย เพราะเขามีพระที่ไม่ธรรมดา พระที่ขึ้นชื่อว่าคุ้มครองไม่ตายโหง เรามาเริ่มกันที่องค์แรกหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ในดินแดนปลายแหลมของภาคใต้ เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นจากครอบครัวทาสเรือนเบี้ย ท่ามกลางเสียงฟ้าผ่าคำราม ดินสะเทือนเลื่อนลั่น เสมือนเทพพยดาบันดาลให้ผู้มีบุญญาธิการลงมาสู่โลกมนุษย์ เขาคือเด็กชายปู บุตรของนายหูและนางจันชาวบ้านวัดเลียบ ตำบลดีหลวง จังหวัดสงขลา เด็กคนนี้เติบโตมาท่ามกลางเหตุอัศจรรย์ตั้งแต่แบบเบาะ งูจงอางขดล้อมเปลเขาไว้ ไม่ทำร้ายแม้แต่น้อย ทิ้งไว้เพียงลูกแก้วเรืองแสง ลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่กลายเป็นของคู่ชีวิตเขาตลอดไป จากเด็กชายในบ้านยากจน สู่ผู้ใฝ่เรียนใฝ่ธรรม เขาบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบห้า ปี เรียนรู้ภาษาขอม บาลี ธรรมะ จนแตกฉาน เป็นที่ยกย่องในวิชาและปฏิภาณ เขาเดินทางสู่เมืองนครเพื่อศึกษาต่อ และกลายเป็นผู้ทรงอภิญญา ปาฏิหาริย์ที่เลื่องชื่อที่สุด คือการเหยียบน้ำทะเลจืด เมื่อเรือเดินทางไปอยุธยาประสบภัยเคลื่อนลม น้ำจืดหมด หลวงปู่จึงเหยียบทะเลกลายเป็นน้ำจืดให้ทุกคนดื่ม ท่านคือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ผู้ที่ผู้คนกล่าวขานว่าห้อยท่านไว้ไม่ตายโหง พระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นยอดนิยมที่สุด เนื้อว่าน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ ซึ่งท่านได้นิมิตถึงหลวงปู่ทวด หลังจากนั้นท่านก็เลยได้สร้างวัตถุมงคลเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดเป็นครั้งแรก โดยผู้คนนับถือว่าห้อยหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหง พุทธคุณหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดมีพุทธคุณแคล้วคลาดคุ้มภัย เมตตาแรง มีผู้คนรอดตายจากอุบัติเหตุมากมาย เพราะแขวนพระเครื่องหลวงปู่ทวด จึงส่งผลให้พระหลวงปู่ทวดเป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน ถ้าใครที่ไม่มีพระหลวงปู่ทวดที่หลวงปู่ทิมเป็นผู้สร้าง ขอแค่ให้เป็นพระเครื่องรูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวด ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนรุ่นยอดนิยมทุกประการ องค์ที่สองที่จะแนะนำคือ หลวงพ่อเงิน พุทธโชติแห่งวัดบางคลาน หรือวัดหิรัญญาราม จังหวัดพิจิตร เป็นพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทั้งในด้านวัตถุมงคล และพุทธคุณ ทางคงกระพัน เมตตามหานิยม รวมถึงการรักษาโรคภัยต่างๆ หลวงพ่อเงินได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในพระเกจิที่ทรงอิทธิฤทธิ์และเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนมากที่สุดในยุคสมัยของท่าน หลวงพ่อเงินเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ที่บ้านบางคลาน ตำบลบางคลาน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ท่านเกิดในครอบครัวเกษตรกรที่มีฐานะปานกลาง บิดาชื่อพุ่ม มารดาชื่อฟัก เมื่อท่านอายุครบ สิบสอง ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดคงคาราม และต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดชะพลู อำเภอเมืองพิจิตร โดยมีพระอุปัชฌาย์เป็นพระครูพิพัฒน์นิกายท่านหนึ่ง หลังจากบวชแล้ว หลวงพ่อเงินได้ศึกษาพระธรรมวินัยและวิปัสสนากรรมฐาน รวมถึงศึกษาวิชาอาคม และการรักษาโรคจากครูบาอาจารย์หลายท่านในยุคนั้น ท่านเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นพระที่มีจริยวัตรอันงดงาม มีความเมตตาและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด หลังจากที่หลวงพ่อเงินออกธุดงค์และศึกษาพุทธศาสนาทางวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้กลับมายังบ้านเกิดที่บางคลาน และเริ่มก่อสร้างวัดบางคลานขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่ธรรมะและช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่วัดบางคลานจึงกลายเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาในจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเงินเป็นพระที่มีเมตตาต่อประชาชน ท่านช่วยเหลือในการรักษาผู้ป่วยด้วยการใช้สมุนไพรและวิชาการแผนโบราณ ซึ่งเป็นที่รู้จักและเคารพอย่างมาก นอกจากนี้ท่านยังเป็นที่ปรึกษาและผู้ให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตแก่ชาวบ้าน วัตถุมงคลที่หลวงพ่อเงินได้สร้างขึ้นนั้น ได้รับความนิยมอย่างสูง เช่น เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรก ซึ่งเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนของท่าน โดยมีพุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย และเมตตามหานิยม นอกจากนี้ยังมีพระพิมพ์และวัตถุมงคลประเภทอื่น ๆ ที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่อง และผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศ และท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศ สองสี่หกสอง ขณะอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี วัตถุมงคลและคำสอนของท่านยังคงเป็นที่เคารพและศรัทธาอย่างสูงจนถึงปัจจุบัน วัดบางคลานยังคงเป็นสถานที่สำคัญในการเคารพบูชาท่าน รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน พิมพ์ขี้ตา สุดยอดของหายากระดับตำนาน พุทธลักษณะของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน พิมพ์ขี้ตา องค์พระประทับนั่งขัดสมาธิราบ เหนือฐานชั้นเดียว กระบวนการจัดสร้างพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน จะใช้วิธีการหล่อที่เรียกกันว่าหล่อโบราณ คือการหล่อหุ่นเทียนจากแม่พิมพ์ แล้วใช้ดินขี้วัวพอกหุ่นเทียน เมื่อดินแห้งสนิทจึงนำหุ่นเทียนไปเผาไล่เทียนออกจากแม่พิมพ์ดินขี้วัว จากนั้นจึงเททองเหลืองที่หลอมแล้วลงในเบ้า พอองค์พระเย็นก็แกะเบ้าดินขี้วัวออก ดังนั้นขนาดพุทธศิลปะและพุทธลักษณะขององค์พระทุกองค์จึงใกล้เคียงกันมากเท่ากันทุกองค์ ในขณะที่ถูกความร้อน คราบดินขี้วัวจึงฝังตัวติดแน่นอยู่ตามซอก และเนื้อขององค์พระดูผสานกลมกลืนแทบแยกไม่ออก อันกลายมาเป็นเอกลักษณ์สำคัญ ยากจะทำเลียนแบบได้ เนื้อของพระหลวงพ่อเงินทุกองค์จะมีสีเหลืองอมเขียวทุกองค์ และจะมีคราบออกไซด์ที่ทำปฏิกิริยากับทองเหลืองปกคลุมทั่วองค์พระอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนเนื้อหามวลสารของพระรูปหล่อ นั้นหล่อด้วยเนื้อทองเหลืองผสม โดยกรรมวิธีการสร้างแบบโบราณที่เรียกว่าหล่อดินไทย เอกลักษณ์แม่พิมพ์ของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตา พิมพ์ด้านหน้า ตาจะมีลักษณะคล้ายเปลือกตา ปรากฏเม็ดติ่งเกิน คล้ายเม็ดขี้ตา และไม่ติดชิดกับเปลือกตา เส้นริ้วรอยจีวรบางกว่าพิมพ์นิยม และเส้นจีวรด้านซ้ายมือขององค์พระจะมีสามเส้น รอยประสานระหว่างมือจะติดมากกว่าพิมพ์นิยม พิมพ์ด้านหลัง หูด้านขวาขององค์พระจะไม่ติดชิดไหล่ บริเวณไหล่ปรากฏตะเข็บข้างอย่างชัดเจน ผ้าจีวรบานกว้างออกเป็นแบบห่มม้วนเข้าใต้องค์พระ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตายังแบ่งย่อยออกเป็นสามพิมพ์ คือพิมพ์ขี้ตาสามชาย พิมพ์ขี้ตาสี่ชาย และพิมพ์ขี้ตาห้าชาย โดยสังเกตที่เส้นริ้วจีวรทางด้านขวามือขององค์พระว่ามีจำนวนกี่เส้น ซึ่งเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ นอกจากนี้ตำหนิสำคัญของพิมพ์ห้าชายอีกประการคือ เส้นริ้วจีวรด้านซ้ายมือขององค์พระจะเป็นเส้นหงายขึ้นสามเส้น ซึ่งพิมพ์อื่นๆ เส้นริ้วจีวรจะคว่ำลง แนวทางในการพิจารณาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานั้น นอกจากการพิจารณารูปแบบพิมพ์ทรง และพุทธลักษณะขององค์พระให้เป็นไปตามมาตรฐานแล้ว ให้สังเกตที่ผิวขององค์พระ ซึ่งผิวพรรณจะมีกรวดทรายที่ผสมในดินขี้วัว ดังนั้นความพรุนของผิวโลหะจึงเป็นการดูพระแท้ได้อีกจุดหนึ่ง และต้องมีขี้วัวสีเขียวจับอยู่ในส่วนลึกขององค์พระ โดยมีผิวไฟสีเทาดำผสมจับแน่นเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งแม้ปัจจุบันจะถอดพิมพ์ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผิวไฟและดินขี้วัวที่ได้อายุนั้นปลอมกันไม่ได้ เรื่องพุทธคุณนั้นไม่ต้องพูดถึงกันเยอะ เป็นที่ปรากฏประจักษ์ชัดเจนอยู่แล้ว ครบครัน โดดเด่นทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดและโชคลาภหลวงพ่อเงินบางคลาน นับว่าร่ำลือกันไปไกลมาก จนถึงขนาดเสด็จในกรม กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ยังเสด็จไปฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยครับผม ราคาเช่าหาหลักล้านถึงหลายหลายล้านบาทแล้วแต่สภาพและความสวย องค์ถัดมาที่จะแนะนำเป็นลำดับที่สามคือ พระราชสังวราพิมลหรือที่รู้จักกันในนาม หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพลี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบ ที่จังหวัดสมุทรสงคราม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบุตรของนายพลอยและนางทัพรัตนคร วัยเด็กของท่านได้รับการศึกษาเบื้องต้นที่วัดเกาะแก้ว ก่อนย้ายมาอยู่วัดประดู่ชิมพลีในกรุงเทพ และบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี ปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีพระอธิการสุขเป็นผู้ดูแล หลังจากนั้นเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ และได้รับฉายาว่าอินทสุวรรณโน การศึกษาและวิปัสสนา หลังอุปสมบท หลวงปู่โต๊ะได้ศึกษาคันธธุระและวิปัสสนาธุระอย่างเข้มข้น และสอบได้นักธรรมชั้นตรี ท่านเป็นพระที่ใฝ่รู้และมุ่งปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ชิมพลีในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ออกธุดงค์และศึกษาธรรม ท่านออกธุดงค์ไปทั่วประเทศ ทั้งภาคเหนือ อีสาน ใต้ ศึกษาพุทธาคมกับหลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ หลวงพ่อนง วัดคลองมะดัน และปฏิบัติกรรมฐานกับหลวงพ่อชุ่ม วัดราชสิทธาราม ท่านยังเป็นสหธรรมิกกับพระดังหลายองค์ เช่น หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค และหลวงพ่อสด วัดปากน้ำ ปฏิปทาและจริยาวัตร หลวงปู่โต๊ะเป็นพระที่มีศีลาจาริวัตรงดงาม สุภาพ เมตตา และเชื่อกันว่าท่านมีญาณรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งเมื่อเจ็บป่วยจากโรคระบาด ท่านตั้งจิตขอนิมิต และฝันเห็นหลวงพ่อบ้านแหลมนำน้ำพระพุทธมนต์มาให้ หลังจากนั้นอาการของท่านก็ดีขึ้นจนหายสนิท มรณภาพและเกียรติสูงสุด หลวงปู่โต๊ะอาพาธด้วยโรคชรา และมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สิริรวมอายุได้ เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบสาม พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพ ณ เมรุหลวงวัดเทพศิรินทราวาส และพระราชทานเกียรติยศเสมอพระราชาคณะชั้นธรรม พระเครื่องยอดนิยมของหลวงปู่โต๊ะที่เด่นเรื่องพุทธคุณ แคล้วคลาดปลอดภัย แถมมีโชคลาภโถพุทธคุณรุ่นครอบจักรวาลเลยทีเดียว พระรุ่นนั้นก็คือ พระปิดตาจัมโอหลังยันตรีนิสิงห์สร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งราคาเช่าหาหลักล้านหรือหลายๆล้านเลยทีเดียว แต่ถ้ามีงบน้อยขอแนะนำพระปิดตายันดวงเล็กมีราคาเช่าหลักหมื่น หรือถ้ามีงบน้อยกว่านั้น ก็หาแค่พระที่หลวงปู่โต๊ะเข้าร่วมพิธีปลุกเสก พุทธคุณไม่ต่างกับพระเครื่องที่ท่านเสกเดียวเลย ซึ่งก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันต้น มาต่อกับองค์ที่สี่คือหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา ถือกำเนิดเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่หมู่บ้านเล็กๆ ในด่านขุนทด โคราช เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้น ท่ามกลางดินแตกระแหงและครอบครัวยากจน เขาชื่อว่า คูณ ฉัตรพลกรัง บุตรของพ่อบุญและแม่ทองขาว ชาวนาแสนธรรมดาในบ้านไร่ แต่ไม่นานโชคชะตาก็พรากพ่อแม่ของเขาไปตั้งแต่ยังเด็ก คูณและน้องอีกสองคนต้องอยู่ในอุปการะของน้าสาว ท่ามกลางความยากจนและความเงียบเหงา คูณเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวัด ใกล้พระ ใกล้ธรรม ตั้งแต่อายุหกขวบ เด็กชายคูณเรียนทั้งหนังสือไทย ขอม และคาถาอาคม จากพระอาจารย์เชื่อม พระอาจารย์ฉาย และพระอาจารย์หลี ไม่ใช่แค่เรียนรู้ธรรม แต่เรียนรู้วิชาไสยศาสตร์เพื่อป้องกันภัย ศรัทธาได้อย่างรากลึกในใจเขา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อถึงเวลาเขาบวชเป็นพระ และได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแดงวัดบ้านหนองโพ ผู้เคร่งครัดในกรรมฐานและเรื่องเวทวิทยาคม หลวงพ่อแดงเห็นแววจึงพาหลวงพ่อพูนไปฝากกับหลวงพ่อคง พุทธสโร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งยุคนั้น ทั้งสองแลกเปลี่ยนธรรมะและวิชาแก่กันเสมอ เมื่อหลวงพ่อคูณผ่านบททดสอบทุกอย่างแล้ว หลวงพ่อคงจึงกล่าวว่า ออกธุดงค์เถิด ไปฝึกใจในป่าให้แข็งแกร่งกว่าเหล็ก จากนั้นหลวงพ่อคูณก็ออกธุดงค์ลำพัง จาริกไปทั่วโคราช ลาว และกัมพูชา เพื่อฝึกจิต ฝึกใจ ฝึกตนให้พ้นจากกิเลส เมื่อท่านกลับมา มาเพื่อสร้างวัด สร้างโรงเรียน สร้างสระน้ำ สร้างความหวังให้ทั้งชุมชน เริ่มจากอุโบสถพัทธสีมาในปี พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และไม่หยุดเลย ท่านไม่ใช่พระที่นั่งอยู่เฉยๆบนธรรมาสาร แต่คือพระที่ออกวิ่งเข้าไปหยุดโจรด้วยตนเอง พระที่ชี้หน้าคนถือปืนแล้วบอกว่า ปืนฆ่าคนได้ แต่ใจเรายังเลือกให้อภัยได้ และปืนนั้นกลับไม่ลั่นใส่ท่าน แม้เงินจะไหลเข้าหาท่านวันละล้าน แต่หลวงพ่อคูณไม่เคยใช้เพื่อความสุขของตนเอง กูมีเท่าไหร่ กูก็ให้หมดนั่นแหละ คือคำพูดที่ยังอยู่ในใจของลูกศิษย์เสมอมา โรงเรียน วิทยาลัย โรงพยาบาล และเด็กนับหมื่นคน คือผลของความเสียสละของพระองค์นี้ พระที่ไม่ได้ดังเพราะขลัง แต่ขลังเพราะท่านพูดจริงและทำจริง หลวงพ่อคูณ มรณภาพ ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี แต่เมตตาและบารมีของท่านยังไม่มีวันตาย พระผู้ให้ พระผู้เสียสละ ผู้ที่คนไทยทั้งแผ่นดินยกย่องว่า หลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ พระของแผ่นดินอย่างแท้จริง สำหรับพระเครื่องของท่าน พระเครื่องหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ เป็นที่เลื่องลือในด้านพุทธคุณ ด้านความแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี และเมตตามหานิยม ผู้คนนิยมบูชาเหรียญและวัตถุมงคลของท่านเพื่อคุ้มครองตนเองจากอันตรายต่างๆ มีประสบการณ์มากมายของผู้ที่บูชาแล้วรอดพ้นจากอุบัติเหตุและเหตุร้ายๆ พระเครื่องยอดที่จะแนะนำคือ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมี ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หนึ่ง เหรียญทองแดงสร้าง สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน บาท สอง เหรียญนวะ สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง แปดแสน บาท สาม เหรียญเงิน สร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้าน ถึง สองล้านบาท สี่ เหรียญทองคำ สร้าง สิบเก้า เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ ห้าล้าน ถึง สิบล้านบาท สาเหตุที่รุ่นสร้างบารมี ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีราคาสูงกว่าเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี สองพันห้า ห้าร้อยสิบสอง ทั้งๆที่สร้างออกมาภายหลังนั้นมีเหตุผลมาจากเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถูกจัดทำขึ้นที่วัดบ้านไร่เป็นครั้งแรก ประกอบกับมีรูปแบบสวยงาม แกะพิมพ์ได้เหมือนองค์จริงของหลวงพ่อคูณ และประณีตมากกว่ารุ่นแรก ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมสุดรุ่นหนึ่ง เนื่องจากเป็นรุ่นเก่าแก่และจำนวนการสร้างไม่มากนัก แต่ถ้ามีงบไม่มาก แต่อยากได้พระเครื่องที่หลวงพ่อคูณปลุกเสก มีมากมายหลายรุ่นเลยทีเดียว เพราะโดยเฉพาะปี สองพันสามสิบหก สองพันสามสิบเจ็ด เป็นปีที่หลวงพ่อคูณปลุกเสกไว้เป็นจำนวนมาก พระเครื่องที่จะแนะนำมีสามรุ่นดังนี้ หนึ่ง หลวงพ่อคูณ รุ่นรับเสด็จวัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สอง เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นครบรอบอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก สาม เหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณ ออกวัดบ้านคลอง เนื้อทองแดง ปี สองพันสามสิบเจ็ด วัตถุมงคลของกู เน้นไปทางคลาดแคล้วและปลอดภัยก็พอแล้ว แต่ไอคนที่เอาของกูไปใช้ ถ้ามันประพฤติปฏิบัติตัวไม่ดี คุณพระก็ไม่คุ้มครอง นี่คือคำกล่าวที่หลวงพ่อคูณสอนศิษย์ มาถึงองค์สุดท้ายคือพระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เกิดพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ซึ่งตรงกับปลายรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวัยหนุ่มท่านเคยได้แต่งงานกับหญิงสาวจนมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน อุปสมบทเมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี ท่านได้ตัดสินใจอุปสมบทเพื่อทดแทนบุญคุณบิดามารดา ณ พัทธสีมา วัดโพทองล่าง จังหวัดนนทบุรี โดยมีพระอธิการเชย จันทสิริ เจ้าอาวาส เป็นพระอุปัชฌาย์และท่านก็จำพรรษาอยู่ที่นี้ หลวงปู่สุข ท่านได้อยู่ปรนนิบัติอาจารย์ ซึ่งเป็นพระที่เคร่งครัดในด้านวิปัสสนา จึงได้ศึกษาพระธรรมวินัย และเรียนวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนเวทมนต์คาถา ต่อมาท่านได้กราบลาพระอุปัชฌาย์มาจำพรรษาอยู่ที่วัดสามงาม ปทุมวัน เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมเพิ่มเติม และย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหาร บางลำพู ณ ที่นี่ท่านได้พบกับหลวงพ่อเงิน พุทธโชติ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร ได้ศึกษาวิชาต่างๆ ร่วมกัน ท่านทั้งสองจึงมีความสนิทสนมกัน ย้ายมาจำพรรษาที่ชัยนาท ต่อมาเมื่อพศ สองพันสี่ร้ ร้อยสามสิบห้า ท่านได้ธุดงค์เข้าเขตชัยนาทมาจำพรรษาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน ท่านได้บูรณะซ่อมแซมเสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมขึ้นมาใหม่ ชาวบ้านต่างพากันเลื่อมใสศรัทธาในวัดปฏิบัติและพระเวทวิทยาคมของท่าน ท่านได้ศิษย์เอกคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ โดยได้ถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้พระองค์จนหมด รวมไปถึงมีตำนานเกี่ยวกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ได้นำผ้าเจียดจากหลวงปู่ศุขไปแจกให้แก่ทหารเรือเพื่อทำการทดลองอาคม โดยมียังหารทะเลซึ่งเป็นทหารคนสำคัญเป็นผู้รับอาสาทดลอง หลวงปู่ศุขมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ตรงกับปลายรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สิริอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี นับพรรษาได้ ห้าสิบสี่ พรรษา เรื่องเล่าเกี่ยวกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า นั้นมีการเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ท่านสามารถเสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย เสกใบมะขามให้เป็นต่อเป็นแตน เสกคนให้เป็นจระเข้ ซึ่งทำต่อหน้าพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จนเสด็จเตี่ยขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ และรวมไปถึงพระเครื่องที่ท่านปลุกเสกล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก โดยพระเครื่องที่นิยมกันในวงการเป็นถือว่าเอกลักษณ์ของท่านคือ พระพิมพ์พระพามณฑลข้างรัศมี เหรียญพระพุทธพิมพ์ข้างรัศมี เหนือทองแดง หลวงปู่ศุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่า ถือว่าได้รับความนิยมสูงสุดในตระกูลเหรียญพระเครื่องหลวงปู่ศุข เพราะด้านหลังมีการลงยันต์ด้วยลายมือหลวงปู่ศุข เรียกว่าอักขระยันทอม้วนโลก ที่ไว้ใช้สำหรับลงกระหม่อม ลงผ้ายัน ลงตะกรุด เริ่มต้นตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสน แล้วแต่สภาพและความสวย และทั้งหมดนี้คือ ห้า พระเกจิ พระเครื่องที่ใครมีแล้วไม่ตายโหง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเป็นนิรันตราย แต่คงไว้ซึ่งความไม่ประมาทเทิน ดังเช่นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงความประมาทว่า ปะมาโท มัจจุโนปะทัง แปลว่า ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย และ อัปปมาโท อมตังปะทัง แปลว่า ความไม่ประมาทเป็นทางอมตะ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
องค์พิเศษเพิ่มเติม ใน Edit Version จากนักเลงตลาดส้มเสี้ยว สู่พระผู้เป็นดั่งแสงสว่างของแผ่นดิน เรื่องเล่าของหลวงพ่อสว่าง พระผู้เปี่ยมด้วยเมตตา วิชาและบารมี ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตจากความดื้อรั้นในวัยหนุ่ม สู่เสาหลักทางธรรม ผู้พลิกฟื้นวัดร้างให้กลับมามีชีวิต และสั่งสมพลังบุญจนแผ่ไกลทั่วผืนแผ่นดินไทย หลวงพ่อสว่าง หรือที่รู้จักในนามพระวิบูลย์วชิรธรรม เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ณ ตำบลท่างิ้ว อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ท่านเป็นลูกชายคนเดียว และเป็นคนสุดท้องของครอบครัวขุนเจริญ กำนันผู้มีอำนาจในย่านนั้น ในวัยหนุ่ม หลวงพ่อสว่างเป็นที่เลื่อมลือในความคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า ด้วยเหตุนี้ท่านจึงเป็นนักเลงเจ้าถิ่นในตลาดส้มเสี้ยว สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว จนโยมบิดาต้องฝากให้พระอาจารย์เผือก พาหลบหนีไปบวชเงียบๆที่วัดศาลาปูน อยุธยา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการพลิกชีวิตสู่เส้นทางธรรมะอันมั่นคง หลังบวชท่านศึกษาธรรมอย่างจริงจัง เริ่มจากวัดหัวดงที่นครสวรรค์ ต่อด้วยวัดมณีบรรพตที่จังหวัดตาก และสุดท้ายกลับมาปักหลักรับหน้าที่เจ้าอาวาสวัดท่างิ้วเมื่ออายุเพียง สามสิบ ปี ที่นี่เองที่หลวงพ่อสว่างเริ่มสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ท่านตั้งสำนักเรียนพระปริยัติธรรมแห่งแรกในอำเภอ มีพระเณรเข้าศึกษากว่าร้อยรูปต่อปี เป็นเวลากว่า สี่สิบ ปี สร้างบุญกุศลกระจายออกไปรอบจังหวัด สร้างวัด สร้างคน สร้างบารมี วัดท่างิ้วรุ่งเรืองถึงขีดสุดจนถึงปี สองพันห้าร้อย ที่ท่านอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี มีคนจากตำบลท่าพุทรา จังหวัดกำแพงเพชร มานิมนต์ท่านให้มาบูรณะวัดคฤหบดีสงฆ์ ซึ่งในเวลานั้นคือวัดร้างในสภาพพังทลาย หลวงพ่อสว่างตอบรับด้วยร่างกายที่ชรา แต่จิตใจที่ยังแข็งแรงไม่ต่างจากชายหนุ่ม ท่านแปลวัดร้างให้กลายเป็นศูนย์กลางธรรมะถาวร จนได้รับยกย่องให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง พระผู้มากด้วยวิชาอาคม หลวงพ่อสว่างไม่เพียงเป็นนักพัฒนา ท่านยังเป็นผู้แตกฉานในวิชาอาคม มีครูบาอาจารย์ขลัง เช่น หลวงปู่กลั่น วัดพระญาติ อาจารย์เฮง ไพรวัน วัตถุมงคลของท่านขึ้นชื่อเรื่อง คงกระพัน แคล้วคลาด เมตตามหานิยม เช่น พระเนื้อผง ว่านมหาลาภ เหรียญขวัญถุง นางกวักจากงาแกะ และตะกรุดฝังเข็ม ที่ลือเรื่องว่า กันปืน กันอุบัติเหตุ กันคนร้ายได้จริง ปาฏิหาริย์ในพิธีปลุกเสก ในปี สองพัน
ห้าร้อยสิบเจ็ด มีผู้ร่วมพิธีปลุกเสกพระที่วัดท่าพุทราหลายร้อยคน เห็นกับตาว่าขณะปลุกเสกร่างของหลวงพ่อลอยเหนืออาสนะประมาณหนึ่งศอก เหรียญที่อยู่บนพานสั่นไหว นับเป็นเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติที่ผู้ศรัทธายังจดจำจนถึงวันนี้ วาระสุดท้าย สงบ งดงาม ดังพระอรหันต์ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลวงพ่อสว่างละสังขารอย่างสงบที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร ด้วยอาการสีหไสยาสาร พนมมือร่ำลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิริอายุได้ เก้าสิบสี่ ปี พรรษา เจ็ดสิบสี่ ปีเต็ม สืบต่อแสงสว่างแห่งธรรม ผลงานของหลวงพ่อสว่างยังคงปรากฏในวัดต่างๆที่ท่านช่วยสร้างและบูรณะ ทั้งในนครสวรรค์ กำแพงเพชร และอีกนับสิบแห่ง พระเครื่องของท่านยังได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่มผู้ศรัทธา เป็นทั้งเครื่องเตือนสติและเครื่องคุ้มครองภัยพิบัติ หลวงพ่อสว่างมิใช่แค่พระเกจิ แต่คือแสงสว่างแห่งธรรมที่ส่องทางให้แก่ชาวพุทธทั่วแผ่นดินไทย
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป